ข่าวด่วนครับทุกคน หลวงปู่สุขยโสธโร ให้โอวาทธรรมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และครอบครัวครับ
มีดราม่ามา กับหลาอุ๋งอิ๋งครับนี่หลวงปู่อยากให้กำลังใจครับหลวงปู่สุขให้กำลังใจเด้อเอานี่เดี๋ยวฟังหลวงปู่พูดครับนมัสการหลวงปู่ครับ
ลูกหลานเอ้ย เขาจะพูดอะไร เขาจะว่าอะไร เราก็ไม่วิตกกังวล เฉยไป คนที่จะหนี การว่าคน การนินทาคนไม่มีในโลกนี้ เราก็เฉยไป มีหน้าที่ก็ทำไป เราไม่ต้องวิตกกังวลอะไรหรอก เราทำไปตามที่ถูกต้องกฎหมายศีลธรรม ของบ้านเรา เท่านั้นก็ดีแล้ว เจริญพร
เอา
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนได้ฟังโอวาทธรรมจากหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเรียกได้ว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ข้อคิดดีๆกลับมาเลยครับทุกคนและเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังหลวงปู่พูดก็ได้ข้อคิดนะครับเนื้อหาสำคัญเลยนะทุกคนที่หลวงปู่เนี่ยได้ให้โอวาทกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและครอบครัวนะครับก็คือ เราไม่ต้องวิตกกังวลนะครับคนเนี่ยบนโลกนี้ไม่มีใครสามารถหลีกหนีคำนินทาได้โอ้โหทุกคนนี่คือโอวาทของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเลยนะครับ คือคนเราเนี่ยไม่สามารถหลีกหนีคำคนนินทาได้อันนี้นะครับฟังแล้วขนลุกนะแล้วก็เป็นอย่างที่ท่านพูดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหลวงปู่ก็ให้โอวาทกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยบอกว่าเราก็นิ่งเฉยไปนะครับอยู่ในศีลธรรมทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอนะทุกคนสั้นๆแต่ได้ใจความจริงๆครับสำหรับโอวาทของหลวงปู่สุขยโสธโรครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเราเห็นได้เลยนะครับว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เข้าหาวัดเข้าหาเจ้าเข้าหาพระนะครับซึ่งน้องเนี่ยเป็นคนที่แตกต่างมากๆจากเด็ก ทั่วไปจริงๆครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ครับเด็กวัยนี้เนี่ยทุกคนแทนที่จะ เล่นนะครับแทนที่จะใช้ชีวิตให้เป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องไม่ใช่เลยครับทำงานเพื่อครอบครัวทุกวันนะครับแล้วก็เข้าหาวัดนะครับบ่อยมากๆครอบครัวนี้นะครับเขาสอนลูกเข้าหาวัดอยู่ตลอดช่วยเหลือคนอยู่ตลอดนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่แปลกใจครับทุกคนที่ เหล่าบรรดาพระสงฆ์องค์เจ้านะครับที่เขาได้ติดตามน้องนะครับเขารักน้องและก็เอ็นดูน้องเหมือนลูกศิษย์แล้วก็รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนลูกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับทุกคนนะอันนี้เราได้เห็นมาแล้วแล้วก็ได้เห็นในแต่ละสถานที่ที่น้องไปแล้วนะครับ คนรักแล้วก็เอ็นดูครับทุกเพศทุกวัยนั่นเองครับทุกคนสิ่งหนึ่งเลยครับทุกคนที่เราเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เวลาน้องเกิดดราม่าอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนะครับอุ๋งอิ๋งจะมาปกป้องครอบครัวอยู่เสมอครับทุกคนอันนี้คือหน้าที่ของลูก นะครับทุกคนอันนี้บางคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ต้องออกมาพูดอุ๋งอิ๋งอยู่เฉยๆทุกคนครับต้องบอกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนดังขนาดไหนหรือไม่ว่าเราจะอยู่ในศีลขนาดไหนครับทุกคนถ้า เรื่องมาโดนในครอบครัวของเราแบบนี้อุ้มถามหน่อยว่าทุกคนอดทนได้หรอนะครับคือมีคนมาด่าพ่อด่าแม่เราแบบนี้ครับทุกคนอุ้มอิ่มมองว่าก็ต้องมีบ้างครับเพราะว่าน้องก็เป็น เด็กคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์เป็นคนที่มีรู้สึกนึกคิดเหมือนกันแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วพร้อมที่จะปกป้องครอบครัวอยู่เสมอทุกคนดูสิครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีคนจะมาทำร้ายแม่หน่อยครับเราไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งตัดสินใจโพสต์แบบนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องครอบครัวนะครับน้องเอาครอบครัวเป็นหลัก น้องรักครอบครัวมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเด็กแบบนี้หายากครับทุกคนต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็อุ้มอิ่มกับกระแสวันนี้เรารู้สึกว่า ดีใจแทนน้องครับที่หลวงปู่สุขนะครับได้รัก แล้วก็เมตตาอุ๋งอิ๋งขนาดนี้ครับทุกคนเนาะ พระอาจารย์เกจิชื่อดังนะครับทุกคนท่านรู้ท่านอยู่ในศีลในธรรมมาตลอดชีวิตครับคือเป็นคำสอนที่อุ้มอิ่มฟังวนฟังหลายรอบมากๆครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนคือคำสอนของเกจิตัวจริงนะครับเราได้ฟังแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมเราได้ฟังหลวงปู่สุขพูดแล้วเราใจเย็นลงจังเลยอ่ะทุกคนเป็นเหมือนอุ้มอิ่มข่าวกระแสไหมครับอุ้มอิ่มรู้สึกว่าฟังพระเกจิอาจารย์ท่านนี้เนี่ยหลวงปู่สุขพูดให้โอวาทเนี่ยอุ้มอิ่มรู้สึกว่าเราเย็นลงนะครับและเชื่อว่า แม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็ครอบครัวน้องได้ฟังก็น่าจะเย็นลงแล้วก็ปฏิบัติตามแน่นอนครับทุกคนต้องบอกแบบนี้ครับเพราะว่าต้องบอกว่าครอบครัวนี้นะครับเขาปฏิบัติตามทำนองคองธรรมอยู่แล้วไม่ว่าพระอาจารย์จะทักอะไรก็แล้วแต่ครับทุกคนอย่างที่บอกครับยังมีพระท่านหนึ่งครับ หลวงปู่เสือเนาะทุกคนที่ได้มีการบอกอุ๋งอิ๋งเอาไว้ว่าน้องได้มาเท่าไหร่น้องก็ต้องคืนกลับให้คนที่อยู่ในวงนะครับ เรื่อยๆนะครับซึ่งหลวงปู่ก็ได้บอกน้องแบบนี้แล้วน้องก็ทำจริงๆครับอุ๋งอิ๋งให้มาลัยกับคนที่มีพระคุณทุกคนในวงครับทุกคนอย่างสิ่งที่เราเห็นนะว่าให้แบรนด์ด้วยให้มาลัยด้วยอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งน้องปฏิบัติตัวตามนั้นอยู่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอุ้มอิ่มมองว่าเป็นเพราะ การที่น้องโดนกระทำนะครับทุกคนคนเราอยู่เฉยๆแล้วออกมาว่าออกมาปกป้องครอบครัวเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแน่นอนสำหรับคนที่ไปว่าเนาะทุกคนอันเนี้ย อุ้มอิ้มเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆน้องไม่ออกมาพูดแน่นอน คนที่เข้ามา inbox มาด่าน้องนะครับทุกคนในบนโลกโซเชียลเนี่ย คือถ้าน้องเห็นเนาะถ้าเราเห็นเอง ทุกคนคิดว่าทุกคนอดกลั้นได้ไหมล่ะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดังขนาดไหน มีคนมาด่าเราทำให้เราเสียหาย เราก็ต้องปกป้องครอบครัวนะครับ เราก็ต้องปกป้องตัวเราเองครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดนะ อุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่าไม่ผิดแน่นอน ไม่ใช่คิดว่าหรอกคือไม่ผิดแน่นอน คือถ้าปกป้องตัวเองนะครับ แล้วทำให้คนนั้นเนี่ย คืออุ้มอิ้มคิดว่าเขาไม่น่าจะเป็น FC แฟนคลับของน้องนะครับ พูดแบบนี้ได้เต็มปากเลย ไม่น่าจะใช่คนที่เป็น FC แฟนคลับน้อง น่าจะเป็นคนที่นะครับ น่าจะเป็นคนที่อิจฉาซะมากกว่านะครับ อิจฉาซะมากกว่าที่เขา inbox เข้ามาหรืออะไรไม่ประสงค์ดีแน่นอนทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยเกิดอารมณ์เขาต้องการที่จะป่วนครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มก็ฝากด้วยเนาะคนที่อยู่ข้างๆน้อง อย่างพี่หมอนอิงอะไรแบบนี้ครับทุกคนฝากให้ปกป้องน้องให้คนอื่นออกมาพูดเถอะนะครับ คือบางทีเนี่ยอุ๋งอิ๋งไม่ออกมาพูดเลยเนี่ยคนก็ดราม่าอุ๋งอิ๋งนะครับ แต่พอออกมาพูดคนก็ดราม่าเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ในความพอดีอุ้มอิ้มมองว่าน้องออกมาพูดบ้าง นานๆทีแบบนี้โอเคแล้วนะครับ ปรามบ้างนะสำหรับคอมเมนต์ลบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าครั้งนี้อุ๋งอิ๋งก็น่าจะจบแล้วกับเรื่องของการที่จะออกมาพูดแบบนี้นะครับเนาะโอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ ใครมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการได้ฟังพระเกจิอาจารย์ชื่อดังได้มอบโอวาทให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับขนลุกนะอิมเนี่ยรู้สึกขนลุกเลยที่ได้ฟังหลวงปู่สุขนะครับให้โอวาทธรรมเนาะแล้วเราเองเนี่ยเราก็ได้ข้อคิดไปด้วยนะครับสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนาะเราก็ยังได้ข้อคิดไปด้วยเลยนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ